สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำหรับโปรแกรม Scratch นะครับ โปรแกรมสร้างเกมนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการเขียนเกมนะครับ ก็จะมาแนะนำวันนี้ก็คือ การเขียนเกม Pong Game นะครับ ครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกให้เรานำตัวนี้ออกไปก่อนครับ ตัว cat นี้ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ตัวพื้นหลังนะครับ ก็เลือกนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้นะเป็นฉากนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาที่ตัว sprite นะครับ ตัวนี้ให้เรานำบอลลงมานะครับ ให้เราจัดเรียงไว้ ขนาดไซส์ให้อยู่ที่ 80 นะครับ แล้วก็คลิกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะใส่โค้ดสำหรับชุดของบอลนะครับ มาที่ตัว Event นะครับนำ when click ออกมานะครับ มาที่ตัว Motion นะครับ Point in Direct นะครับ ตัวนี้ ให้เป็น 45 นะครับ 45 ในส่วนของ Control นะครับ ให้เรานำ Forever ไปใส่นะครับ กลับมาที่ในส่วนของ Motion นะครับ Move Step นะครับ Move Step ตัวนี้ให้เป็น 15 นะครับ Move 15นะครับ15 Step นะครับ แล้วก็นำตัว if on edge ball นะครับ มาใส่นะครับ อันนี้ต่อไปเราจะนำ sprite เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะมาตัวนี้นะครับ คลิกไปครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ paddle นะครับนำมาใส่นะครับตรงนี้ มาที่ตัว event นะครับนำ when click ออกมานะครับ ในส่วนของ Control นะครับ ก็ forever นะครับ มาที่ตัว motion นะครับ set x2 นะครับนำมาใส่ set x2 นะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ตัว sensing นะครับ มันจะมีคำว่า mouse x นะครับ มาใส่ตรงนี้ครับ mouse x นะครับ ต่อไปนะครับให้เรานะครับมาคลิกที่ตัวบอลนี่นะบอลนะครับ คลิกที่ Event นะครับนำ when click มาใส่ที่หนึ่งนะครับ มาใส่ไว้ที่หนึ่ง ตัว Control นะครับก็ forever นะครับ มาใส่นะครับ ในส่วนของตัวนี้นำ if then ด้วยนะ if then นะครับ มาที่ตัว sensing นะครับ นำ touch นะครับ touch ตัวนี้นะมาใส่ touch นะครับ ตัวนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น pedal นะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ตัว motion นะครับ motion ตัว turn ตัวนี้นะครับ turn ตัวนี้มาใส่ ตัวนี้ก็ให้เป็น 190 นะครับ ดีกรีนะครับ ในส่วนของ move นะครับ move step นี่นะครับ เอามาใส่ต่อ นะครับ อันนี้ก็เป็น 15 นะครับ ในส่วนของ control นะครับ นำตัว wave นะใส่ตัวนี้ ก็1ครับ1วินาทีก็ได้นะครับ1วินาที เดี๋ยวในส่วนนี้ถ้ามันไม่ได้เราอาจต้องขยับขึ้น แต่ตัวนี้เราจะวางในสลัดนี้ก่อนครับ มาที่ variable นะครับ คลิกที่ตัวนี้ make variable นะครับ พิมพ์ score นะครับ score นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ตัวนี้ set my variable ตัวนี้นะครับ ให้ขึ้นไปนะครับ อยู่บนนี้เลย นะครับ ตรงนี้ก็ให้คลิกเป็น score นะครับ ตัวนี้ เราจะมาตัว change นะ change my variable นะครับ ไว้บนนี้นะครับ ไว้บน turn นะครับ นี้ก็คลิกเป็น score เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ ลองเล่นดูก่อนนะครับ ว่ามันยังตอนนี้ก็มันยังไม่สัมผัสนะครับ มันยังไม่สัมผัส นะครับ เดี๋ยวเราจะทำในอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ ให้เรามาคลิกที่ตัวบอลนะครับ เดี๋ยวลองนำตัวนี้ขึ้นไป ลองเล่นดูอีกทีนึง นะมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ ตัวนี้เราแค่ใช้เมาส์นะครับใช้เมาส์ในการทำนะครับ ตัวนี้ก็สกอร์ก็ขึ้นแล้วนะครับสกอร์นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ